เอาล่ะนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมเช่นเคยนะครับแมวขอบตาดำนะวันนี้ผมจะมา เล่น Brookhaven อี พี สองกันนะครับนะชื่อการการไปงานกับ อี พี สองกันนะครับนะทุกคนนะคือขอโทษกันด้วยนะครับนะคลิปผ่านมาสองเดือนแล้วยังไม่ได้ลงเลย อือ
มึงจะนั่งมึงนั่งตรงนี้ทำไม
เอานั่งไม่ได้ ไป
แล้วทำไมเราต้องมาที่นี่เนี่ย
ไม่รู้มายืมที่ถ่ายคลิปเฉย
อ๋อเขาจะหัวร้อนนะ โอ้ยรถดิฟโอ้ยอดัปตี้ดิฟ
อาดาตี้ดิฟ
อดัปตี้ดิฟอะไรของมันวะ
ไปต่อครับท่านผู้ชม เอ่อ เอ่อ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ลงคลิปหรอกนะครับต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ใช่ครับผมไม่ผมไม่ค่อยมีเวลาลงครับเพราะผมลงได้แต่ short เชื่อไปดูคลิป short กันได้เลยนะครับ
เพราะมีแต่เดิมๆทั้งนั้นอ่ะ
ใช่
คลิปจะมีแต่เดิมๆ
อย่างน้อยก็มีคลิป
ทำไมต้องมาแบบที่
สวัสดีครับอ้ายเล่นแมปอะไรกันครับอ้าย
โอ้ยว่าจะถ่ายคลิปโบ
เล่นแบบอะไรกันเหรอ
เอาอย่างนั้นอย่างนั้น
แต่ก็ บักเฟ
เอาเลยนะครับตัด ตัดโอเคครับตอนนี้ผมก็มาบ้านใครบ้านหนึ่งนะครับซึ่งผมจะมา เชิญฮะ อ้าวช่วยด้วยอ้าโดนแบนเลย
ร้อยแปดโดนแบนแล้ว
โดนแบนเลย
ร้อยอย่าไปหา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาทีหลัง ปี้ กำลังจะมาหาแล้วไปไป
ไอ้ ตีแม่โอ้ย
นี่คือเพื่อนของผม
มามามา ขึ้นมาขึ้นมา
ที่เกย์มาก
เอาคนจะถ่ายคลิปเพื่อนได้โปรด
คัดคัด
เกย์
คัดคัดไปไหน
โอ้ โอเคตัด ตัดอีกรอบนึงนะครับนะตอนนี้ผมได้ล็อกห้องไปเกือบหมดแล้วนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ดิผมล็อกห้องไปหมดแล้วนะครับดูซิว่าจะมีใครมากวนได้อีกหรือเปล่านะครับ
เพื่อนคุณไง
ไม่ใช่เออช่างมันเถอะ
เป็นแอดมิน
อย่างน้อยแอดมินมันก็ไม่ค่อยมีใครออนหรอกในห้องเราเนี่ย
เออมันก็จริงอ่ะ แล้วสร้างบ้านตรงไหนดี อ้า
เออสร้างบ้านมาตรงนี้นี่แหละ
โอ้โหเออเอาตรงนี้แหละ
อือ อันนี้มันลานสเก็ตไม่ใช่เหรอ
อยู่ไหนวะ
โอ้ย
อยู่นี่นี่เองโอ้ยเกม Roblox กากเดินไม่ได้โอ้ยเดินได้แล้ว
จึ๊บอ้าฮะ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 
เฮ้ย
โอ้โหโห
เดี๋ยวเรามาช่วย เฮ้ยทีมกู้ภัยมาช่วยแล้วครับแป๊บนึง
ไม่ต้อง
รออยู่ตรงนั้น
ได้แล้วได้แล้วอืมไปละ
ทีมกู้ภัยอ้าวเอาทีมกู้ภัย
อืม
อ้าวอ้าวอยู่ไหนวะ อ่าทีมกู้ภัย
มานี่เร็ว
ทีมกู้โอเคทีมกู้ภัยไม่ต้องช่วยหาอะไรละ
มา จะพาเดี๋ยวจะพาไปเรียน
พาไปเรียนฟิกเกอร์มันไม่มีตานะจะให้ดูยังไง
ช่างมันขอแค่ได้ฟังก็พอละที่จอดรถอยู่ในนี้
ไม่มีตาเพราะว่ามันที่มันไม่มีตาเพราะว่ามันไม่มันไม่ได้
นี่แหละครับนะทุกคนผมอยู่ในรัฐโอไฮโอผมสามารถจอดรถในนี้ได้
อ่าเดี๋ยวเราไปหาตาก่อนนะเอง เดี๋ยวเราไปหาตาก่อนคุณตาอยู่ไหน
นี่ไงเราเป็น student นะ เราเป็น student นะไม่ใช่เราต้องเป็นคุณครูนี่หว่า
คุณตา
อืมเราต้องสอนเองสินะ เงินก็ต้องใช้อาวุธในการสอนสักหน่อยแล้วกัน นักเรียน มีใครไม่เข้าใจอะไรไหม